สวัสดีครับวันนี้จะมาเสนอเกี่ยวกับ โรงเรือนนะครับโรงเรือนใช้ เพาะบอนสีก็ได้นะครับเป็นขนาดเล็กครับ ราคาย่อมเยาเดี๋ยวจะมา แกะให้ดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงแล้วก็ประกอบกันยังไงนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่เราจะได้มานะครับก็จะเป็น โครงเหล็กนะครับอันนี้เป็นเหล็กเลย เหล็กนะครับ ทาสีเคลือบสนิมไว้แล้วนะครับแล้วก็จะมี ข้อต่อนะครับ แล้วก็มีผ้าใบพลาสติกให้ผ้าคลุมพลาสติกนะครับ อุปกรณ์ก็จะตามนี้เลยนะครับ วิธีการประกอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีให้ตามนี้แล้วก็ประกอบตามนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ขั้นแรกแล้วก็ จะวาง pattern ก่อนนะ pattern ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ pattern ของโครง นี้นะ pattern มันนะครับวางไว้ก่อน ต่อไปเราก็ ต่อ ข้อต่อต่างๆนะครับ ตรงนี้ไม่มี ต่อข้อต่อก่อนข้อต่อนี้ นะครับเสียบเข้าไปเฉยๆเลยไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องอะไรเลยนะครับ แล้วก็เสียบ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าขั้นตอนในการประกอบก็คือง่ายมากครับแค่เสียบเฉยๆเลย นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็มี นี่นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเฉยๆ แล้วก็ใส่โค้งนะครับ แต่ฝั่งนั้นทำเหมือนกันเลยครับ อันนี้ก็คือโครงขั้นที่หนึ่ง ขั้นแรกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะมาต่อโครงขั้นที่สองครับ โครงขั้นที่สอง ก็ ต่อไปเราก็มาต่อขั้นที่สองครับ ก็ นี่เสียบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับเสียบ ด้านนี้ นี่นะครับ นี่ ด้านนี้เสียบ ก่อน นี่กับนี่ เสียบมาปะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ทำเหมือนกัน นี่เสียบนี่นะครับ นี่เสียบนี่ แล้วตอนนี้เสียบนี้นะครับ เสียบแบบนี้นะครับ ไปเราก็ทำ จั่วนะครับจั่ว เสียบนี้นะครับ ก็พลิกไปฝั่งโน้น นี่เสียบนี้ ก็เสียบนี้ นี่ก็เสียบ นี่ฮะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แล้วก็ ตรงนี้นะครับเราเสียบ เราไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องทากาวอะไรเลยนะครับ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเป็นโครงโรงเรือนของเราฮะดูเต็มๆเลย เดี๋ยวมาวัดขนาดกัน ขนาดความสูงของโรงเรือนนะครับ นี่ครับก็ประมาณ62นะครับความกว้าง ก็ประมาณ62 61 62นะครับความยาวครับ ประมาณ123นะครับ ก็ประมาณ60คูณ60คูณ120ครับ ขาวๆแล้วก็จะมีพลาสติกคลุมให้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะคลุมดูว่าคลุมแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาคลุมกันเลย เป็นพลาสติกใสนะครับ แล้วก็มีซิปมีอะไรเรียบร้อย นี่นะครับ นี่ครับ คลุมเสร็จแล้วก็ เป็นประมาณนี้นะครับ เราจะมีซิปสามารถเปิดปิดโรงเรือนได้นะมีซิปนี้ นะเปิดดูได้นะ ก็สวยงามครับเหมาะสำหรับเอาไป ปลูกต้นไม้บอนสีอะไรก็ได้ครับขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับสำหรับบ้านที่มีพื้นที่จำกัดแล้วก็ มีต้นไม้ไม่เยอะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามคลิปครับขอบคุณครับ